สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะ วันนี้เราจะมาวาดการ์ตูน กัน นะครับ ก็คือวันนี้เราจะวาดเป็น แม่ไก่ตัวหนึ่งนะครับ วาดกันง่ายๆครับ อันดับแรกเลยเราจะวาดปากนะครับ ปากของไก่ วาดเป็นแหลมๆนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มนๆหน่อยนะครับ หรือใครชอบแหลมก็วาดแหลมด้วยก็ได้ นี่ครับปากของไก่เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะวาดตัวนะครับ ไก่เราจะวาดไม่ยาก วาดเป็นโค้งๆนะครับ แล้วก็มาสุดตรงนี้ เสร็จแล้วก็ วาดโค้งข้างล่างนะครับ แต่เป็นโค้งยาวนิดนึง เพราะว่ามันจะต่อไปที่หางเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะวาด เป็นหยักๆ ตรงนี้คือ ส่วนหางของไก่นะครับ แล้วก็หยักอีกชั้นหนึ่ง เป็นหางไก่มีหลายชั้น แล้วเราก็จะวาดปีก ใกล้เคียงความเป็นไก่แล้วนะครับ วาดตา มีแววตาให้ไก่ด้วยนิดนึง แล้วก็ มีหงอน มีหงอนแบบนี้ต้องเป็นพ่อไก่สิเนาะ แม่ไก่ไม่มีหงอน เป็นพ่อไก่นะครับ แล้วก็ขาไก่ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ รูปไก่โอดชน นี่ครับ ก็ วาดไม่ยากนะครับ รูปไก่ ลองหัดวาดกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ